อีกเรื่องครับ ติดคุกล้มละลายรับบำเหน็จบำนาญได้นะครับถ้าติดคุกล้มละลายหลังสิบสี่เดือนกุมภาพันธ์ห้าหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นใครเป็นข้าราชการแล้วเนี่ยเคยได้รับบำเหน็จบำนาญเนี่ย แล้วติดคุกหลังวันที่สิบสี่เดือนกุมภาพันธ์ห้าหนึ่งเนี่ยก็ยัง ได้รับบำเหน็จบำนาญอยู่เพราะถือว่ามีความดีความชอบสะสมมานาน นะเป็นไปตาม กฎหมายบำเหน็จบำนาญ ฉบับที่ยี่สิบห้า ให้ยกเลิกมาตราห้าสิบสองเพราะนั้นใครเป็นข้าราชการและอยู่ในคุกในตาราง นะครับหรือล้มละลายตั้งแต่วันที่สิบสี่ กุมภาพันธ์ห้าหนึ่งเนี่ยก็ยังได้รับเงินอยู่นะเห็นไหมบอกแล้วติดตามรายการอาจารย์เนี่ยมันได้แต่ความรู้ พูดความจริงนั่นนะความเท็จไม่มีเพราะว่าอะไรเพราะอาจารย์เดชาไม่ใช่พวกสายโจร นะทำแต่ความดี นะครับ ธรรมดาก็อาจจะมีพวกขยะตามโซเชียล ดุด่าว่ากล่าว นะแต่งเติมใส่ร้ายธรรมดาแต่อาจารย์เดชาก็มองว่าพวกนี้คือพวกขยะไม่ได้มีราคาอะไรต่าง บางคนมาข่มขู่จะฟ้องอาจารย์ทั้งหมด หนึ่งแสนคดีบ้างหมื่นคดีบ้างโอ้โห นะ ผมไม่นอนสะดุ้งหรอกครับมีแต่คนที่ด่าผมนะสะดุ้ง เพราะคดีมันเยอะ อาจารย์ไม่ได้รู้สึกอะไรเลยที่ผ่านมาก็มีคนมาใส่ร้ายอาจารย์มั่งนะวินิจฉัยข้อกฎหมายกฎหมายผิดอะไรอะไรโถ่ไอ้พวกขยะ ไปดูเพจมันไม่มีคนตามสักกี่คนนะ นะครับไม่มีของอาจารย์นี่แน่นอนไม่มีอะไรที่ผิดกฎหมายครับ วินิจฉัยข้อกฎหมายก็ตรงไปตรงมานะครับวันก่อนก็ไทยรัฐเรื่องโสมหญิงมันก็หาว่าอย่างนั้นอย่างนี้ อธิบายข้อกฎหมายผิด มันยังไม่เคยได้ยินเลยนะครับว่าอาจารย์ให้สัมภาษณ์ว่าไงมันมีแต่ภาพประกอบในไทยรัฐมันบอกว่าอาจารย์ทำผิด นะแล้วก็ลุมด่าอาจารย์นี่ไอ้พวกไอ้พวกนี้คือพวกขยะโซเชียลพวกกระจอก แล้วไปดูพวกมันมีใครติดตามอะไรมันไม่มีแล้วครับ พวกขยะอาจารย์ไม่สนใจและสิ่งที่อาจารย์ทำเนี่ยนะ ข้อกฎหมายถูกต้องฎีกาถูกต้องไม่ต้องกลัวครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าสิ่งที่อาจารย์เนี่ยนะมานั่งพูดไลฟ์สดอะไรต่างเนี่ยผิดกฎหมายป่านนี้ศาลออกหมายจับไปแล้ว หรือไม่กับพนักงานสอบสวนก็สั่งฟ้องไปแล้ว นะครับ เพราะว่าสิ่งที่อาจารย์ทำเนี่ยถ้ามันผิดกฎหมายนะหรืออะไรต่างเนี่ยป่านนี้ศาลออกหมายจับไปแล้ว หรือไม่กับตำรวจสั่งฟ้องไปแล้วไอ้คนไหนนะครับที่ศาลออกหมายจับตำรวจสั่งฟ้องไอ้พวกนี้คืออะไรมีพยานหลักฐานแล้วพอสมควรแล้วมันได้ทำผิดศาลถึงออกหมายจับ ไอ้คนพวกนี้นะกฎหมายสายโจรทั้งหลายเนี่ยศาลออกหมายจับมันไม่บอกแล้วครับ มันไม่มาบอกแล้วครับว่าทำไมมันโดนออกหมายจับมันต้องบอกสิครับ นะว่ามันไปมันไปเบิกความเท็จใช้เอกสารปลอมมันไม่พูดครับ มันจะไปเอาแต่อะไรนั้นคำพิพากษาที่มันชนะคดีกับอัจฉริยะมาแล้วก็บอกว่าศาลยกฟ้องพอศาลยกฟ้องคดีหมิ่นประมาทบอกว่าเอาไปใช้ในคดี วิ่งเต้น อัยการได้หอกหักสากกระเบือเฮ้ย นี่มันจบเนติบัณฑิตรุ่นพี่ผมนะคะแนนดีทุกอย่างดีหน้าตาดีมันพูดอย่างนั้นได้บิดเบือน คดีอาญานะครับผู้ใดกล่าวอ้างผู้นั้นต้องนำสืบ มันอยู่ดีๆจะไปเอาผลคำพิพากษาข้อเท็จจริงในคดีอาญาอื่นเอามารับฟังเพื่อลงโทษ นะหรือว่าเป็นประโยชน์ในอีกคดีอื่นได้ไงมันไม่ใช่ คดีอาญามันต้องสืบขึ้นใหม่ ไม่มีกฎหมายบัญญัติว่าจะเอาอ่าข้อเท็จจริงอะไรในคดีอาญาอื่นมามันหลอกลวง เวลาเนี่ย พอศาลออกหมายจับเนี่ยมันไม่ไลฟ์สดมันมันปล่อยนานเพจล้างเลย พอสักพักหนึ่งมันเริ่มจะแย่แล้ว นะมันก็เอาคำพิพากษาที่มันชนะคดีและไอ้ที่มันโดนออกหมายจับมาบอกสิครับโอ้วันนั้นเนี่ยโอ้ นะตำรวจไปจับที่หน้าสำนักงานเนี่ยเล่าให้ฟังหน่อยเป็นยังไงบ้างรู้สึกดีไหมชื่นใจไหม ฮะ ผมฟังอัจฉริยะพูดโอ้รู้สึกสบายใจไม่อยู่ดีตำรวจเอาเอาแจมาใส่ อ่าทนายคนก็มานั่งนั่งกันอยู่ดีเอามีหมายจับนะครับต้องคุณต้องเข้าไปมอบตัวนะครับ ทำไมไม่เล่าอ่ะเออวันนั้นเป็นยังไงบ้างเราโดนออกหมายจับเงียบหายเลย วันวันดีโผล่ไปเอาคำพิพากษา มาบอกว่าเนี่ยอัจฉริยะแพ้คดีผมไม่ได้วิ่งเต้นอัยการทำไมคุณไม่บอกว่าคุณไม่วิ่งเต้นอัยการเสียงต่างๆที่มีการพูดคุยกันในคลิปที่คุณอัจฉริยะมาเปิด นะเป็นเสียงคุณหรือเปล่าอ่าถ้าคุณบอกตัดต่อทำขึ้นเองคุณมาอธิบายให้อ่าลูกเพจหรือพี่น้องประชาชนฟังสิครับออกสื่อ ผมได้ไปออกสื่อเยอะแยะมากมายคดีที่ทนายท่านหนึ่งเนี่ยถูกกล่าวหาว่า วิ่งเต้นอัยการซึ่งปัจจุบันพนักงานสอบสวนสั่งฟ้องแล้วเขาสั่งฟ้องก็แสดงว่าอะไร ก็แสดงมีพยานหลักฐาน ตามสมควรว่าคุณน่าจะได้กระทำความผิด ผมก็ออกไปนั่ง ออกรายการ ทีวีตั้งไม่รู้กี่ช่อง พวกสายโจรก็บอกเดี๋ยวจะฟ้องผมฟ้องผมไม่จะไปฟ้องอะไรก็ผมไปพูดความจริง อ่ะ ทีวีก็เชิญคุณไปออกรายการคุณไปไม่ไปทำไมคุณอ่ะคุณไม่พร้อมจะพูดความจริง ตอนนี้คุณพร้อมเนี่ยคุณไปไลฟ์สดเลยคุณบอกเลยเนี่ยคุณเอาคลิปมาเปิด ว่าใช่เสียงคุณหรือเปล่า นะคุยกับอะไรเนี่ย เจ้าของบริษัทอะไรทหารทะเลอะไรเจ๊หมงเจ๊หมวยคุณออกมาบอกสังคมที่ว่าใช่เสียงคุณหรือเปล่า ไอ้นะครับแล้วมันตัดต่อตัดต่อยังไงอัจฉริยะไปทำปลอมขึ้นยังไงคุณออกมาบอกสังคมคุณต้องออกมาพูดเองไม่ใช่ปล่อยให้ เอฟ ซี กลุ่มอะไรไอ้เฟซอะไรอะไรพวกนั้นน่ะมาพูดไอ้พวกนั้นไม่รู้เรื่อง ก็อยากจะฝากนะครับ นะ แล้วก็ที่ข่มขู่ผมจะฟ้องเป็นหมื่นเป็นแสนก็ดีผมนอนสะดุ้งไม่มีมีแต่คุณนอนสะดุ้ง นะผมอยากให้คุณฟ้องเร็วๆเลยสักสองแสนกรัมสองแสนก็ดีเลยนะครับ ผมนี่เป็นคนตรงไปตรงมาไม่ได้กลัวติดคุกติดตารางผมจะหกสิบแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณช่วยบอกนะเสียงในคลิปเนี่ยที่กำลังคุยกันเรื่องเขาขอเงินห้าแสนคืนเนี่ย แล้วมีการพูดถึงอ่าอัยกงอัยการอ่ะ คุณช่วยมาบอกหน่อยใช้เสียงคุณไหมแล้วอัจฉริยะตัดต่อยังไงอัจฉริยะตัดต่อทำไมคุณไม่ไปแจ้งความจับนะ จับอัจฉริยะเข้าไปสินะทีวีก็ไปออกตั้งหลายช่องทำไมคุณไม่เดินสายออกตอนสมัยโอ้โหตอนก่อนเนี่ยโอ้โหคุณออกทีวีทุกวัน แซะครูปรีชาจำเสียงไม่ได้หรือครูตอนนี้คุณจำเสียงคุณได้ไหม <laughs> มันพวกนี้มันเหมือนเวรกรรมจริงๆเลย นะ อันนี้เล่าให้ฟังนะ นะนะครับ ผมอยากให้พี่น้องประชาชนอย่าลืม คนดังคนเด่นคนอะไรทั้งหลายเนี่ยไม่ได้บอกว่าจะเป็นคนดีนักสหกรณ์แห่งชาติสองคนดรสวัสดิ์อีกคนหนึ่งคือสุภชัยได้รับรางวัลเยอะแยะมากกว่าทนายคนนี้คนดี เป็นนักสหกรณ์แห่งชาติสุดท้ายตอนนี้อยู่ในคุก แล้วผมก็เชื่อว่าอีกไม่นาน ทนายนะครับที่เด่นดังได้รับรางวัลโล่คนดีอะไรต่างๆเนี่ย ถ้าทำผิดจริงนะสมมุตินะเป็นเรื่องสมมุติก็ต้องอยู่ในคุก นะครับอยู่ในคุก ส่วนผมนี่ไม่ได้รู้สึกหวั่นไหวตื่นเต้นอะไรเลยไม่ต้องดิ้นต้องอะไรโอ้โหบางทีไปโพสต์โอ้โหเดชาดิ้นใช่ผมดิ้นแต่ผมดิ้นในเทคนะผมก็ไม่มาดิ้นในนี้หรอก ไม่ได้รู้สึกอะไรเลยผม happy แล้ววันๆพวกนี้ก็ผมรับคำสั่งมาจากพี่น้องประชาชนแฉเพื่อชาติแฉไปทุกวันอ่ะ มีเรื่องแฉใครมีอะไรก็แฉ ส่งคลิปมาสั้นๆไม่เกินไม่เกินไม่เกินสามนาทีมาแฉหมดนักการเมืองการเมืองผมแฉหมดแล้วตอนนี้มีเรื่องใหญ่ๆอยู่เยอะเลยผมบอกให้ นะเยอะเลยแล้วมีคนมาสมัครร่วมแฉกับผมเยอะเลยนักกิจกรรมทางการเมืองอะไรเต็มไปหมด เดี๋ยววันไหนเดี๋ยวผมจะเอามานั่งเลยเต็มไปหมดผมบอกเลยเยอะเลยเพราะนั้นอะไรก็แล้วแต่ในแต่จังหวัดพบคดโกงคลิปครับคลิปสั้นอะไรต่างๆส่งมาให้อาจารย์ เดี๋ยวแฉให้ วันนี้ก็มีคนมาร้องเรียนตำรวจโรงพักหนึ่ง นะมีสองโรงพักสองพักโรงพักหนึ่ง เอ่ออยู่ในกรุงเทพ จับกัญชามานะพอจับมาเสร็จแล้วก็บอกว่าเฮ้ยมึงมีแปดหมื่นไหม นะครับถ้ามึงมีแปดหมื่นเนี่ยโอเคมึงเอามาให้กู นะครับแล้วเดี๋ยวกูจะเปลี่ยนจากผู้ค้าเป็นผู้เสพนี่เห็นนะเห็นนะแปดหมื่น แล้วคนที่ติดต่อผมใครครับ เขาเป็นผู้ดำเนินรายการสถานีโทรทัศน์ช่องดังที่มีคนดูระดับต้นๆอาจจะอันดับหนึ่งเนี่ย เขาบอกพี่เดชานี่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น นะ อันนี้โรงพักในกรุงเทพเราก็ไม่อยากจะอะไรมาก นี่พูดเลยเรื่องจริง นะครับ คนดังนี่โทรหาผมนี่สองคนเลยนะไม่ใช่คนธรรมดาผู้ประกาศข่าวระดับต้นๆของประเทศเลยเอ่ยชื่อแล้วโอ้โหต้องสนั่นวงการอะนะเปลี่ยนจากผู้ค้าเป็นผู้เสพอันนี้คือตำรวจนะทนายก็มีครับ นะเปลี่ยนจากผู้ค้าเป็นผู้เสพคนพวกนี้พวกอันตรายต่อสังคมผมจะอยากจะด่ามันเช้ากลางวันเย็นผมยอมติดคุกหมื่นคดีเลยไม่กลัวเลยอะนะครับ นะผมไปศาลเนี่ยนะศาลยังบอกเลยครับผู้พิพากษาเนี่ยบางท่านยังบอกเอ่อ ท่านเดชาทำดีแล้วครับ นะการเปิดโปงคนไม่ดีในสังคมเป็นเรื่องดี นะผมก็ยกมือไหว้ท่านผู้พิพากษาไปนะ หลายๆผู้พิพากษาหลายท่านก็ชมรายการผมอยู่ นะครับท่านบอกดีแล้วครับ นะการเปิดโปงคนที่ไม่ดีนี่เป็นเรื่องดี ยิ่งคงคนในวงการยุติธรรมด้วยยิ่งดีเลยท่านบอกนะแต่ผมคงไม่ต้องบอกนะว่าว่า ท่านไหนบ้าง นะครับนี่เล่าให้ฟังเลยท่านสนับสนุนเพราะฉะนั้นเนี่ยผมยอมยอมโดนพวก อ่าพวกสายโจรพวกชาติชั่วฟ้องเนี่ย สักแสนคดีก็ยอมติดคุกอ่ะ มันจะทั้งเป็นวันที่มีความสุขมากถ้าผมโดนพวกสายโจรฟ้องเนี่ย ผมจะแถลงข่าวเลย นะถ้าผมโดนโดนจับนะผมจะโทรไปหานี่เลยหนุ่มกรรชัยช่องสาม เฮ้ย มึงเอาพี่เดชาไปออกเนี่ยวันนี้กูโดนพวกสายโจรฟ้อง นะครับ นะ ผมยินดีเลยครับเอามาประกาศทาง เฟซบุ๊ก เลยว่าโอ้โหเนี่ยผมเนี่ย ช่างมีความภาคภูมิใจที่แฉคนชั่วคนเลวไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองใครอะไรแล้วโดนฟ้องเนี่ยมันช่างมีความสุขชีวิตมันช่างมีคุณค่า นะครับ นะฮะเพราะฉะนั้นใครมีเรื่องจะแฉอะไรส่งมาทุกจังหวัดทุกอะไรมาเอารายละเอียดมาวันก่อนมีคนมาแฉบ่อนการพนันตู้สล็อต ในจังหวัดระยองเขากลัวผมก็บอกเอางี้ส่งมารายละเอียดส่งมา เดี๋ยวผมมีวิธีการ นะครับแต่ผมไม่ใช่ไปพวกไปตีเมืองคุ้นไปอะไรไปตบทรัพย์อะไรไม่มีนะแต่ผมก็ต้องการให้เขาหยุด หยุดความชั่ว นะ มีตำรวจครับอีกโรงพักหนึ่งอันนี้ก็เรื่องจริงครับ ที่โรงพักใกล้ๆกรุงเทพไม่เกินร้อยสองร้อยกิโล ลูกความผมโดนยิงทะเลาะกันผัวเก่ากับผัวใหม่ทะเลาะกัน พอยิงเสร็จปุ๊บมีนายกเทศมนตรีมาติดต่อ บอกเขาสามารถเคลียร์ตำรวจโรงพักนี้ได้ นะครับเขาเราคุยกันตกลงเรียบร้อยค่าเสียหายจากการถูกยิงสี่แสนบาทตำรวจจะเอาสองแสน นะวิธีการเขาติดต่อมาหา ลูกความผมหาทนายผมบอกไม่เป็นไร เขาจะเปลี่ยนตัวพนักงานสอบสวน นี่คือความความเลวระยำบัดซบของไอ้พวกนักการเมืองท้องถิ่น นะก็โอเคเปลี่ยนพนักงานสอบสวนไอ้คนแรกเนี่ยมันไม่เอากับเราด้วยแล้วก็เดี๋ยวจะไปคุยวิ่งผู้ใหญ่เปลี่ยนพนักงานสอบสวนแล้วสอบใหม่จากเดิมพยายามฆ่ากลายเป็นหยอกล้อ <laughs> หอกหักสากกระเบือ ที่พูดในเรื่องจริง นะ เรื่องจริงทั้งนั้นน่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องติดคุกติดตารางนะเพราะการแฉคนชั่วเนี่ย มันช่างมีความสุขมาก นะครับมีความสุขมากสายโจรสายชั่วไม่ว่าจะเป็นตำรวจทนาย อัยการหรือข้าราชการทุกหน่วยงานมันช่างมีความสุขอะแฉคนชั่ว มันมีความสุขมากอะแล้วต้องติดคุกติดตารางเพราะการแฉเนี่ย มันช่างคลาสสิก โอ้โห รู้สึกมีความสุขมากวันหนึ่งก็ต้องเข้าไปอยู่ในคุกเพราะอะไรติดคุกเพราะแฉคนชั่ว คนชั่วเนี่ยในกระบวนการยุติธรรมเนี่ยหรือนักการเมืองหรือพวกนายกเทศมนตรีนายกอบตเนี่ย ถ้าผมแฉไปจนจนผมติดคุกนะ อย่างน้อยๆก็หยุดยั้งพฤติกรรมมันได้เพราะการดำเนินคดีกับทนายสายโจรตำรวจสายโจรอัยการโจรข้าราชการโจรนักการเมืองโจรมันไม่ใช่เรื่องง่ายมันมีเส้นมีสายมีพวก มันมีการวิ่งเต้นมีอะไรต่างๆล้มคดีมันเป็นเรื่องจริง การเอาผิดมันไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะฉะนั้นเราต้องยอมเสียสละผมก็ยอมเสียสละก็คือทนายคลายทุกข์ยอมเสียสละติดคุกซะ ยอมแฉมันอัจฉริยะก็แฉ ไอ้บิ๊กเซียวสามก็แฉไอ้บิ๊กเซียวสามก็ อยู่ช่วงหกโมงเย็น นะครับไอ้บิ๊กเซียวเซียวสามมันก็ เอฟ ซี ทนายคลายทุกข์ไอ้นี่มันก็บ้าติดคุกก็ยอมคือคนเรามันต้องยอมเสียสละติดคุกติดตารางเพื่อชาติ แฉมันเข้าไปเราจะไปหาหลักฐานไว้ไอ้ทนายไอ้ทนายที่การศึกษาสูงๆเนี่ย วิ่งเต้นล้มคดีค้ายาเนี่ยมันหายากแต่ถ้าเราพอมีหลักฐานพอเชื่อมั่นว่ามันชั่วเราแฉไปเลยเราไม่ต้องกลัว เราต้องติดคุกโดนพักใบญาติถอนใบญาติเรายอมไม่เป็นไรแล้วผมแก่แล้วผมพอแล้วไง ช่างแม่งมันอะไรจะเกิด ตำรวจตำรวจถ้ามีหลักฐานก็ว่าไปอัยการอัยการติดคุกไปนะ นะไปตบทรัพย์เงินแค่เท่าไหร่สามหมื่นโดนไปสิบปี มีครับคนชั่วๆเร็วๆมีทุกอาชีพ ที่ผมด่าเนี่ยผมแบบหมายถึงคนชั่วบางส่วนอัยการส่วนใหญ่เป็นคนดี แต่มันก็มีคนเลวคนบ้างตำรวจก็เหมือนกันทนายเหมือนกันทุกอาชีพมีคนชั่วหมด แล้วผมมีความสุขมากทุกวันนี้ก็มาเอาเรื่องมาแฉเต็มไปหมดเลยเรื่องใหญ่ๆเต็มเลย หลายคนส่งมาเนี่ยผมก็ตรวจตรวจอยู่อันไหนก็มีข้อมูลก็ว่ากันไป นี่วันนี้ก็มีครับเขามาร้องทหาร ใกล้ๆกรุงเทพเนี่ยค่ายนะ นะทหารเกณฑ์หนีทหารแทงจำหน่ายไปเรียบร้อยแล้วปรากฏ ทหารระดับสูงก็ยังเบิกเบี้ยลงเบี้ยเลี้ยงอยู่เอาเข้ากระเป๋าตัวเองเนี่ยเนี่ย ผมก็บอกเอาส่งอีกส่งหลักฐานมาพูดลอยๆไม่ได้ส่งมานะครับ ส่งมาเลยเยอะแยะ นะครับเยอะแยะ โดยเฉพาะจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยบานคนไหนแพ้ประมูลส่งมาเพราะไอ้คนที่จะรู้เรื่องการทุจริตเนี่ยคือไอ้พวกแพ้ประมูลไอ้พวกนี้มันจะรู้ดีว่าใครโกงเพราะมันต้องคอยติดตามอยู่ ก็อย่างที่ผมบอกอะยังไม่มีประมูลเลยปรากฏผู้รับเหมาได้เข้าไปทำงานนะ ยังไม่ประมูลเลยมันเข้าไปทำงานเข้าไปก่อสร้างแล้วนั่งหลงนั่งร้านไอ้พวกนี้คือพวกหน้าด้านชาติชั่ว เยอะไปหมดครับพี่น้อง นะครับเข้ามาแล้วก็ช่วยกันแชร์ด้วย ของผมนี่ของแท้ นะครับไม่ได้สนใจอะไรไม่สะดุ้งไม่อะไรต่างๆอยากจะรับหมายศาลเหลือเกินเมื่อไหร่จะมาส่งเนี่ยอยากเหลือเกินหมายศาลเนี่ย นะผมไปศาลหลายครั้งเลยผมบางทีต้องถามเจ้าที่ศาลนะมีใครฟ้องอาจารย์เดชาบ้างยังตรวจดูหน่อยสิ จะได้มอบตัวซะหน่อยประกันตัว ให้ลูกน้องถอนเงินมาประกันตัวไปที่ไหนก็เออเป็นไงมีใครมาฟ้องบ้างยังรีบฟ้องเลยเถอะ ผมจะแถลงข่าวใหญ่เลยอ่ะถ้าเกิดผมโดนฟ้องนะ แถลงเลยว่านี่ผมครับ ใกล้ติดคุกแล้วเพราะว่าไปแฉพวกสายโจร นะจะมีความสุขมากอ่ะวันไหนได้รับหมายศาล นะแล้วผมไม่ต้องไปวิ่งไปเต้นแล้วนะครับ นะเพราะผมไม่ได้ทำผิด นะบางคนบอกผมไปละเมิดสิทธิโจร โจรโอ้โหละเมิดสิทธิโจร นะ พวกสายโจรเนี่ยก็เปรียบเทียบกับครูข่มขืนเด็ก คนก็ก็ด่าทั้งนั้นน่ะใครจะไปให้กำลังใจผู้ต้องหานะโทรมเด็กอย่างเงี้ย นะพวกสายโจรพวกนักกฎหมายสายโจรนะใครจะไปให้กำลังใจนะมันมีนักกฎหมายสายโจรบอกโอ้โหไปละเมิดสิทธิ์นักกฎหมายสายโจรก็คุณดูดิพวกไอ้พวกที่ครูข่มขืนเด็กอะ ครูแนะแนวไปให้กำลังใจยังโดนตั้งกรรมการสอบวินัยเลยมันไม่ควรให้กำลังใจคนชั่ว นะนักกฎหมายสายโจรบางคนบอกเฮ้ยไม่ใช่รัฐธรรมนูญสันนิษฐานเป็นผู้บริสุทธิ์โอ้โห เป็นผู้บริสุทธิ์เขาก็ด่าแล้ว ศาลออกหมายจับนี่ไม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 ่ค่อยจะบริสุทธิ์แล้วนะ มันออกเทาๆแล้วนะ เนี่ยดูเนี่ยครูเนี่ยศาลออกหมายจับเนี่ยข่มขืนเด็ก นะกระทำชำเราเด็กอายุไม่เกินสิบห้ากับสิบหกอ่ะเห็นไหมแค่ นะ ครูรุ่นพี่นะแนวไปโพสต์บอกว่าอะไรเออให้กำลังใจสู้ๆนะไอ้พวกโทรมเด็กอ่ะคนยังด่ากันทั้งบ้านทั้งเมืองแล้วมีความผิดแล้วแล้วแล้วก็นักกฎหมายสายโจรบางคนบอกโอ้โหอย่าไปทำเจิมผู้ร่วมวิชาชีพมันไม่ใช่เรานี่มันโจรณเวณนาทีที่คุณแบบทุจริตส่งเอกสารปลอมต่อศาลจนศาลออกหมายจับณนาทีนั้นคุณไม่ใช่นาทนายอีกต่อไปคุณคือโจร นะครับ หาว่าผมละเมิดสิทธิ์นักกฎหมายสายโจรดูมันพูดสิ ครูครูข่มขืนเด็ก คุณดูดิ ใครกล้าไปให้กำลังใจครู โทรมเด็กไม่กล้า แค่พูดปุ๊บโดนตั้งกรรมการสอบสวนไม่ไม่เหมาะสมไปให้กำลังใจโจรได้ยังไง อาชีพเดียวกับผมเนี่ยเป็นทนายเนี่ยแล้วแล้วก็แล้วไปใช้เอกสารปลอมในศาลพอศาลออกหมายจับโอ้สู้ๆนะครับตายห่าที่ ไอ้คนเป็นกำลังใจให้นะครับถึงแม้มีหมายจับแล้วแต่ยังไม่ครบยี่สิบหมายนะครับอะไรเงี้ยมันไม่ได้ ใครไปให้กำลังใจมันก็ตายไปให้กำลังใจได้ยังไงคนมีหมายจับ โดนเรื่องร้ายแรงเลยขัดขวางกระบวนการยุติธรรม นะ นะครับ มันไม่ได้อะ แล้วบอกเนี่ยผมไปละเมิดสิทธิโจรผมยอมครับเนี่ยดูดูครูไปให้กำลังใจครูที่ข่มโทรมเด็กไปไงคนด่ากันทั้งบ้านทั้งเมืองอ่ะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกทนายสายโจรนักกฎหมายสายโจรเนี่ยผมไม่สามารถให้กำลังใจได้นะผม สู้ๆนะครับถึงแม้มีหมายจับ คดีเบิกความเท็จ นำสืบเท็จและปลอมเอกสารหลายคดีก็ขอให้สู้ๆนะครับผมจะไปพูดอย่างนั้นได้ยังไงเนี่ย ผมก็ต้องไปไงโอ้โห คนพวกนี้ไม่น่าเลยทำเสื่อมเสียวิชาชีพก็เปรียบเทียบกับพวกโทรมเด็กไปให้กำลังใจได้ยังไง ครูพี่นัท นะครับถูกดำเนินคดีกระทืบ ไอเด็กที่ไปเรียนเตรียมทหารตายคุณโอ้สู้ๆนะครับครูพี่นัทเป็นคนดี คุณจะไปให้กำลังใจโจรได้ไงศาลออกหมายจับแล้ว มันก็ต้องแบบไงโอ้ยคุณไอ้พวกนี้มันพวกเลว มันธรรมดา <coughs> อาจารย์พูดเป็นไงเห็นภาพชัดนะ อาจารย์นี่เป็นคนตรงไปตรงมาไม่ได้เกรงอะไรเลยนะครับ ผมยอมละเมิดสิทธิโจรครับ นักกฎหมายสายโจรบอกโอ้โหอาจารย์เดชาเป็นอาจารย์ผู้ใหญ่อายุมากแล้วจะหกสิบเป็นเนติบัณฑิตเป็นครูบาอาจารย์ว่าความมาสามสิบห้าปีทำไมละเมิดสิทธิ พวกโจรผมยอมละเมิดสิทธิพวกโจรผมจะไปยกยอปอปั้นให้กำลังใจนะสู้ๆนะครับท่านทนาย ถึงแม้ท่านจะโดนออกหมายจับเบิกความเท็จนำสืบเท็จและปลอมเอกสารก็สู้ๆนะครับบ้า ชัดไหมอาจารย์อาจารย์พูดอะไรชัดตรงไหนบิดเบือนบอกมาเลยนะครับแล้วรีบไปร่างฟ้องแล้วยื่นเลย ยื่นฟ้องมาไหนเนี่ยบอกล่วงหน้า คุณก็รู้จักผู้สื่อข่าวเยอะก็นัดมาผมก็ไปด้วยแล้วผมจะไปแถลงข่าวเลยว่าผมน่ะยอมติดคุก นะครับ ผมจะยอมติดคุกเลยนี่เล่าให้ฟังอ่ะ อ่านะครับยอมติดคุกเลย แล้วถ้าเกิดว่าผมทำแบบนี้นะต้องโดนพักใบญาติถอนถอนไปเลยสภาทนายมาเอาไปเลยผมจะอยู่ไปทำหอกทำดาบอะไรนะ นะครับ นะมานั่งหายใจทิ้งรถแผ่นดินโดยไม่ทำประโยชน์ นะครับ อ่ามีอะไรวะไม่มีประโยชน์ต่อประเทศชาติ ดูสิ